ภาคเหนือหนีไม่พ้นสนามใหญ่ที่ต้องจับตาค่ะ เทศบาลนครเชียงใหม่นะคะ มีรายงานว่าตั้งแต่เช้า
อืม
พ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็ไปรอลงคะแนนเลือกตั้งกันแล้วนะคะทำให้บรรยากาศที่เขตเลือกตั้งเทศบาลนครเชียงใหม่ก็คึกคักเหมือนกันค่ะ
ครับ อืม
ตรวจสอบจากหน่วยเลือกตั้งตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่ รายงานโดยคุณโกวิทบุญธรรมนะคะ คุณโกวิทคะการแข่งขันที่นั่นเข้มข้นเลยนะคะ
คุณวิภาพรคุณเจษฎาครับโดยการแข่งขันที่เชียงใหม่ค่อนข้างที่จะแข่งขันกันดูเดือดทีเดียวนะครับเพราะว่าผู้สมัครรายเดิมแล้วก็มีกลุ่มผู้สมัครที่สนับสนุนโดยกลุ่มพรรคการเมืองแล้วก็กลุ่มการเมืองจากส่วนกลางนะครับมาสนับสนุนในพื้นที่ขณะที่การเลือกตั้งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประชาชนจำนวนมากมารอใช้สิทธิ์นะครับเพราะถือว่าเป็นการว่างเว้นจากการเลือกตั้งท้องถิ่นมานานครับ บรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง โรงเรียนธรรมราชศึกษาภายในวัดพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่มีหน่วยเลือกตั้งสองหน่วยชาวเชียงใหม่ออกมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่เช้าเพราะกังวลว่าหากช่วงสายคนจะมาเยอะแล้วก็ต้องรอนานและอีกเหตุผลสำคัญนะครับคือต้องการเห็นการพัฒนาท้องถิ่นจากการเลือกตั้งครั้งนี้
ตอนสายมาแดดร้อน เนาะ
นี่มาเลือกตั้งทุกครั้งไหมครับ
ทุกครั้งค่ะมาทุกครั้งเลย
ทำไมถึงมาทุกครั้งครับ
ก็ ก็อยากจะใช้สิทธิ์นะ อยากจะใช้สิทธิ์
เราคาดหวังผู้สมัครยังไงบ้าง อยากให้เขามาแก้ปัญหา
เออยังแก้ปัญหา บ้านเมืองเนาะ แล้วก็เออชุมชนยายอยู่ชุมชน พระสิงห์เนาะ
เราคาดหวังเลือกตั้งครั้งนี้ถิ่นครั้งนี้จะแก้ปัญหายังไงบ้างครับ
ก็อยากมัน ค่อยไปมีการเปลี่ยนแปลงมัน อย่างเก่าก็อย่างเก่ามันบอกพัฒนาขึ้นอ่ะ คืออยากให้มันคนใหม่ก็มาให้ เปลี่ยนให้มันมาเปลี่ยนแปลงอย่างใหม่ๆขึ้นมา นี่ก็อย่างเก่าอย่างเก่าคือมันเปลี่ยนไปได้มันยาก
อยากให้แก้ปัญหาอะไรครับ
คือ
อยากให้แก้อะไร
แก้ปัญหาเรื่องปากท้องเรื่องใหญ่ นะ ปากท้องเรื่องใหญ่เรื่องเจ็บเรื่องป่วยนั่นสำคัญอาชีพนี่สำคัญ
การแข่งขันสนามเลือกตั้งในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่เป็นการแข่งขันระหว่างกลุ่มผู้สมัครเดิมแล้วก็กลุ่มผู้สมัครจากกลุ่มพรรคการเมืองระดับประเทศนะครับแล้วก็กลุ่มผู้สมัครอิสระจากท้องถิ่นทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้แข่งขันค่อนข้างสูงแล้วก็ถูกจับตาถึงการซื้อเสียงเลือกตั้ง ขณะเดียวกันนะครับมาตรการป้องกันตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่กระจายกำลังสายตรวจรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็สายตรวจเดินเท้าทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบออกตรวจในพื้นที่แล้วก็พบปะประชาชนเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็ป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและการฝ่าฝืนกฎหมายการเลือกตั้งในคืนก่อนการเลือกตั้งครับ และจากการตรวจสอบในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่ของทีมข่าว พบว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงานะครับ เมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาสถานบริการแล้วก็ร้านค้าต่างๆ โดยเฉพาะร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปิดให้บริการ ด้านกกตเชียงใหม่นะครับ ระบุว่าตอนนี้พบมีเรื่องร้องเรียนจากประชาชนเกี่ยวกับการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง แล้วจำนวน ยี่สิบ เรื่อง ซึ่งขณะนี้นะครับ กกตอยู่ระหว่างการดำเนินการสืบสวนสอบสวน เพื่อหาข้อเท็จจริงนะครับในการทุจริตครั้งนี้ สำหรับเทศบาลนครเชียงใหม่ มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า เก้าหมื่นเจ็ดพัน คน แล้วก็มีหน่วยเลือกตั้งมากสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หน่วย กกตเชียงใหม่คาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ประมาณร้อยละเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งจะใกล้เคียงกับการเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมา และก็คาดว่าจะทราบผลในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ ขณะที่บรรยากาศด้านหลังของผมนะครับ ก็จะเห็นว่ายังมีประชาชนทยอยมาใช้สิทธิ์ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็หนาตาขึ้นนะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้สภาพอากาศที่เชียงใหม่เอง ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังคงสูง แล้วก็เกินค่ามาตรฐานต่อเนื่องนะครับ ซึ่งชาวเชียงใหม่จากที่ได้สอบถามเอง ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับ ที่ชาวเชียงใหม่เรียกร้องอยากให้ท้องถิ่นเข้ามาแก้แล้วก็จัดการปัญหานี้ให้ได้ครับ คุณเจษฎาคุณวิภาพรครับ
ครับขอบคุณครับคุณโกวิทนะครับรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับที่เชียงใหม่เนี่ยเป็นเขตเลือกตั้งใหญ่เหมือนกันนะครับมีผู้สมัครมากที่สุดในประเทศแล้วเขตเทศบาลนครเชียงใหม่เองก็มีงบประมาณเป็นอันดับสองรองจากโคราช
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับเมื่อปีที่แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศ